ลองนึกภาพตาม คุณเดินทางไปถึงเนเธอร์แลนด์ สิ่งแรกที่เห็นไม่ใช่กังหันลม ไม่ใช่ทุ่งทิวลิป แต่คือ จักรยาน จักรยานเต็มไปหมด ตั้งพิงกำแพงบ้าง เรียงเป็นร้อยร้อยคันในลานจอดบ้าง วิ่งขวักไขว่เต็มถนน เหมือนทั้งประเทศโดนแก๊งนักปั่นยึดครอง แต่ไม่ใช่แก๊งฮาร์เลย์หรอกนะ แก๊งนี้เขามีตะกร้าใส่ของกับใส่หมาแทน แล้วคำถามคือทำไมประเทศนี้ถึงมีจักรยานมากกว่าคน คนมี 17 ล้าน แต่จักรยานดันมี 23 ล้านคัน นี่เขาเกิดมาพร้อมน่องเหล็ก หรือรัฐบาลแจกฟรีคนละคันกันแน่ 1. แผ่นดินแบนเรียบเหมือนโต๊ะกินข้าว ประเทศนี้แบนจริง ๆ ไม่มีภูเขา ไม่มีเนินใหญ่ ๆ ปั่นจักรยานแล้วเหมือนเล่นเกมใส่โหมดง่ายสุด ไม่ต้องเหนื่อยไต่เขา เหมือนปั่นบนสนามเด็กเล่นทั้งประเทศ จะไปตลาด จะไปทำงาน เหมือนขี่บนถนนที่ใครเซตมาให้แล้ว 2. เมืองออกแบบให้จักรยาน ต่างจากหลายประเทศที่ถนนถูกออกแบบให้รถยนต์เป็นพระเอก เนเธอร์แลนด์จัดเต็มให้จักรยาน VIP สุดๆ มีเลนจักรยานเฉพาะ มีสัญญาณไฟสำหรับจักรยาน วงเวียนบางที่มีแต่จักรยานล้วนๆ ถ้าบ้านเรามีเลนพิเศษสำหรับกินปาท่องโก๋ คนก็คงแห่ไปทุกเช้าแหละ ที่นี่เขามีเลนจักรยานแบบนั้นจริง ๆ 3. ประวัติศาสตร์บังคับ ยุค 1970 เนเธอร์แลนด์ก็เคยบูมรถยนต์เหมือนประเทศอื่น แต่ก็มีอุบัติเหตุทางถนนเยอะมาก โดยเฉพาะเด็กๆเสียชีวิตเยอะ จนคนออกมาประท้วง ชื่อการเคลื่อนไหวคือ Stop the Kindermoord หรือหยุดการฆ่าเด็ก รัฐบาลเลยหันมาออกแบบเมืองให้ปลอดภัยกับจักรยานและคนเดินแทน ตั้งแต่นั้นมาจักรยานก็กลายเป็นพระเอกที่อยู่ยาว 4. วัฒนธรรมติดลมบน ที่นี่จักรยานไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือชีวิต เด็กๆหัดปั่นตั้งแต่ยังใส่แพมเพิร์สอยู่เลย วัยรุ่นไปโรงเรียน ผู้ใหญ่ไปทำงาน คุณปู่คุณย่าปั่นไปตลาด หมาก็ได้นั่งตะกร้าไปด้วย คนดัชไม่ได้ถามว่า วันนี้ไปไง แต่ถามว่า วันนี้ปั่นไปไหน 5. เรื่องเงินก็สำคัญ ค่าครองชีพแพง ค่าน้ำมัน ค่าเทียบจอดรถ ค่าโน่นนี่แพงหมด จักรยานเลยตอบโจทย์สุดๆ ถูกใช้ง่าย จอดที่ไหนก็ได้ จะซ่อมก็แค่ไขน็อตนิดหน่อย บอกเลยว่าถูกกว่าค่ามาม่าอีก 6. สุขภาพและสิ่งแวดล้อมได้เต็มๆ จักรยานช่วยให้คนแข็งแรง แถมลดมลพิษ เมืองเงียบลงเพราะไม่มีเสียงเครื่องยนต์ อากาศก็ดี คนก็น้อยเครียดกว่าติดไฟแดงในกรุงเทพ เรียกว่าดีต่อใจ ดีต่อโลก และดีต่อน่องด้วย 7. ฝนตกก็ไม่หยุดปั่น คุณอาจคิดว่าฝนตกจะทำให้เลิกปั่นใช่ไหมะ เปล่าเลย คนดัชเขาปั่นฝ่าสายฝนด้วยมือหนึ่งกางร่ม มือหนึ่งจับแฮนด์ นักท่องเที่ยวมองแล้วใจหายวาบวาบ แต่คนท้องถิ่นก็วันอังคารปกติไง นี่แหละจิตวิญญาณน่องเหล็กจริง ๆ เกร็ดฮาๆเพิ่มเติม 1. ที่จอดจักรยานบางแห่งเหมือนสนามกีฬา จักรยานเรียงเป็นพันพันคัน 2. จักรยานหายง่ายมาก แต่คนก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่หรอก เพราะเดี๋ยวก็ได้คันใหม่ บางทีก็แอบยืมคันคนอื่นมาง่ายๆด้วย 3. ในอัมสเตอร์ดัม บางสะพานรถยนต์ 10 คัน ยังน้อยกว่าจักรยานพันคัน ข้อมูลจริง ๆ กว่า 27%ของการเดินทางทั้งหมดในประเทศนี้ใช้จักรยาน มีเส้นทางจักรยานกว่า 37,000 กิโลเมตร คนดัชโดยเฉลี่ยปั่นจักรยาน 1,000 กิโลเมตรต่อปี สรุป ประเทศเนเธอร์แลนด์มีจักรยานมากกว่าคน เพราะที่ดินเอื้อ ถนนเอื้อ ประวัติศาสตร์บังคับ วัฒนธรรมหนุน ค่าใช้จ่ายบีบ และคนก็อินกับมันจริง ๆ จักรยานจึงไม่ใช่ตัวเลือก แต่คือวิถีชีวิต คำถามปิดท้าย แล้วคุณล่ะ ถ้าบ้านเรามีถนนแบบนี้ คุณจะเลิกนั่งรถติดแล้วหันมาปั่นจักรยานทุกวันไหม หรือจะยังขอแอร์เย็นๆ นั่งดูซีรีส์บนรถไปเหมือนเดิม ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณหัวเราะ ได้สาระ หรืออยากไปซื้อจักรยานตอนนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะ